สำบายดีพี่น้องปองปาย มื้อนี้ก็ได้สิพามาชมสวน สวนเศรษฐกิจพอเพียง สวนห่มหลัก ปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง บักพริกบักเขือ หุ่ง ผักกาดกระจ้อน ผักหอมเปรย์ผักสะแงะ โหระพาผักสะแงะ บักถั่ว นี่ก็เป็น สาเลี้ยงปลาดุก อยากเอาขึ้นมาต้มมาแกงกิน มาปิ้งกิน ผักบุ้ง กาดขาว ผักกาด ติดหมีผักกาดคันส้ม ผักกาด ขาว กาดขาวไอ้ผักซีลาว บักทั่วนี่ น่าใกล้ๆสิได้ตำล่ะ ผักกาดกระจ่อนออกดอก หอมเปรย์ โอ้ยบ่แม่น ที่หอม ใส่ลาบใส่ต้มใส่หยังก็ว่ากันไป ผักอีตู บักทั่วกระจ้อล่ะจักหน่อยก็ได้กิน พอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้กินเก็บกิน บ่ต้องได้ซื้อ นี่ หวานปลอดสารพิษบ่ได้ ปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ปลูกธรรมชาติเลย แมงหยังมากินก็สร้างมัน หวาน ผักปลอดสารนี่หวานผักบุ้ง บักถั่วบักพริกบักพริกใหญ่ คล้ายๆพริกหยวก บ่เผ็ดนี่กินง่ายๆเลย หน่วยใหญ่ มะเขือ มะเขือ เป็นจีจี เก็บกินน้ำบ่ทันพุ่นละ ออกดอกตลอด ผักอีตู พริก ตัวน้อยๆดก กินง่ายบ่ค่อยเผ็ดแห้ง หน่วยใหญ่ ไม่บุกเบิ่มเลย เนี่ย ผักกาดห่อก็มี พอได้กินพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ปลูกไว้ ปลอดสารพิษ ปลูกไว้กินพี่น้อง ในยุคของยุค